เขาเหม่อเขาใจลอยเขาคิดถึงเรื่องอื่นเขาไม่สนใจฟังคุณ เวลาที่คุณต้องการเขานะคะเขาจะอยู่ตรงนั้นเสมอเขาจะคอยช่วยคุณเสมอแต่ตอนนี้เปลี่ยนไป สามสัญญาณบอกว่าเขาไม่เอาคุณแล้ว สัญญาณแรก เขาไม่ตั้งใจฟังคุณ เขาไม่ให้คุณค่ากับคำพูดของคุณเลยบางทีคุณกำลังเล่าอะไรนะคะหรือคุณกำลังคุยอะไรกับเขาอยู่เนี่ย เขาเหม่อเขาใจลอยเขาคิดถึงเรื่องอื่นเขาไม่สนใจฟังคุณคุณสังเกตได้นะคะว่าที่คุณคุยจบแล้วคุณพูดจบแล้วนะคะเขาก็มักจะฮะอะไรเหรอเมื่อกี้เธอพูดอะไรเหรอ เขาแทบจะไม่สนใจเลยนะคะคิดถึงอย่างอื่นหรือสนใจอย่างอื่นแทนแล้วถ้าเป็นแบบนี้นะคะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ามันมีบางอย่างเปลี่ยนไปมันมีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมเพราะธรรมชาติของผู้ชายนะคะเขาจะอยากให้ผู้หญิงเนี่ยมีความสุขอยากให้แฟนอยากให้ภรรยานะคะมีความสุขเพราะผู้ชายเนี่ยเขาผูกคุณค่าไว้กับความสำเร็จ และเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เขาทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีความสุข ชอบอกชอบใจนะคะเขาจะรู้สึกว่าตัวเองสำเร็จดังนั้นเวลาที่คู่ของเขาคุยกับเขานะคะถ้าเขาอยู่ใน stage ของความรักเนี่ยเขาจะ pay attention เขาจะตั้งใจฟังเขาจะสนใจฟังเพื่อที่ว่าเขาจะได้ตอบสนองโจทย์นะคะของฝ่ายหญิงได้และเขาก็จะได้รู้สึกสำเร็จ แต่ถ้าเขาไม่ เขาเพิกเฉยเขาไม่สนใจ คุณต้องคิดใหม่แล้วล่ะค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น และข้อที่สองเขาไม่อยู่ตรงนั้นเวลาที่คุณต้องการเขา เหมือนกันนะคะ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเขาไม่อยู่ตรงนั้นเลยนะคะเวลาที่คุณต้องการเขาสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่คุณต้องการเขานะคะเขาจะอยู่ตรงนั้นเสมอเขาจะคอยช่วยคุณเสมอแต่ตอนนี้เปลี่ยนไป แสดงว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว เพราะธรรมชาติของมนุษย์ผู้ชายเป็นนักแก้ปัญหา เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คนรักของเขามีปัญหาเขาจะกระโดดลงมารีบแก้ปัญหาทันทีช่วยแก้ปัญหาทันทีบางครั้งนะคะผู้หญิงยังไม่ทันมีปัญหาเลยแค่บ่นๆเฉยๆนะคะเขาก็จะรีบเข้ามาแก้ปัญหาให้ทันที และถ้าเขาไม่เป็นแบบนั้นนะคะแสดงว่าผู้ชายคนนั้นไม่ได้อยู่ใน stage ของความรักหรือไม่ได้สนใจผู้หญิงคนนั้นแล้วนั่นเองข้อที่สามนะคะข้อสุดท้าย เขาไม่โปร่งใส คุณจะสามารถรู้สึกได้เองจากภาษากายของเขา เวลาที่คนคนหนึ่งไม่โปร่งใส อีกฝ่ายหนึ่งนะคะจะรับได้ถึงพลังงานถึง energy เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกเลยว่าเขาไม่โปร่งใส สังเกตง่ายๆนะคะ เช่นเขาอาจจะมีอาการหวงมือถือ หรือเขาเริ่มมีการพูดโกหก ถ้าคุณจับสัญญาณนี้ได้นะ แล้วคุณเกิดถามเขานะคะ เพื่อที่จะลงลึกในรายละเอียด แล้วเขาเกิดโมโห มีอารมณ์ใส่แทนที่จะตอบคำถามเฉยๆ เหมือนคนทั่วไป พวกอาการโมโหเหล่านี้มันมักจะเกิดจากความกลัว สัตว์เนี่ยมีวิวัฒนาการให้เกิดอารมณ์โมโห เมื่อรู้สึกกลัว เพราะไออารมณ์โมโหเนี่ยมันจะ generate นะคะความกล้า brave ความกล้าหาญนะคะ เคยดูหนังสงครามไหมคะ เขาจะต้องแบบเออให้รู้สึกแบบกล้านะคะ ไออารมณ์พวกนี้นะคะ มันมันเป็นมันเป็น state อารมณ์ที่ใกล้เคียงกันนะคะ โมโหแล้วก็ brave นะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ มันเป็นสัญชาตญาณเพื่อป้องกันตัวของมนุษย์และสัตว์ เพื่อที่จะขู่ฝ่ายตรงข้ามนะคะ ไม่ให้เข้ามาทำร้าย ดังนั้นถ้าแฟนคุณมีอาการโมโหใส่คุณแบบนี้ ให้คุณรู้ไว้เลยค่ะว่าเขากำลังกลัวอะไรบางอย่างสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีความรู้ดีๆประมาณนี้ แต่ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ตอนนี้ครูแซมมี่อยู่ที่บาร์เซโลเนตาบีชหนึ่งชายหาดนะคะ ที่เป็นที่รู้จักกันดีในเมืองบาร์เซโลนาครูแซมมี่จะพาทุกคนนะคะ เที่ยวชมรอบๆนี้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดู แล้วก็กดติดตามเพจครูแซมมี่เออร์นันเดสจำไว้นะคะว่าอย่าแต่งงานเด็ดขาด ถ้ายังไม่ปรึกษาครูแซมมี่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ